พ่อศรีนวล สมจิตร 101 ปีนะครับ
เอวังโหตุ ดีแล จะได้วันนี้ก็หากเป๋นวันดี สลีเป๋นวันวิเศษ เหตุนี้สังขารปี๋ใหม่เก่าก็ล่วงข้ามไปแล้ว สังขารปี๋ใหม่แก้วพญาวันก็มารอดมาเถิงมาเติงสูเจ้าตังหลาย ก็ยังบ่ละเสียยังฮีตอดีตยังประเพณีอันเดิมมันมีปางก่อน สูเจ้าก็ยังบ่ผ่อนเสียศรัทธา สูเจ้าตังหลายจึงได้น้อมนำมายังสุคันโททกะและทานวัตถุตังหลาย มวลฝูงนี้มาถวายเป๋นตานเปื้อจักตมา ขอขมาลดโต้ษ ผู้ข้าก็จักผายโผดและอโหสิกรรม แม่นว่าสูเจ้าตังหลาย ได้กระตำตางดีและตางชอบประกอบด้วยโพธิญาณ ขอหื้อสูเจ้าจุ่งมีอายุยืนนาน ตีฆายศยิ่ง โรคภัยสิ่งหนีไก๋ ขอหื้อมีความใสสดชื่นเป๋นตี้ฮักและคนอื่นเขาหัน ขอหื้อมีความขยันทุกค่ำเจ๊า กาปิกาสุ เจตปิกาสุ พร่ำพร้อมโดยบริบูรณ์ จุ่งมีก๋ำลังอุดหนุนตั้งแท่ง อย่าได้เหี่ยวแห้งจุเยื่องจุประก๋าน จุ่งหื้อมีกำหวานนะกำปอนตี้ต้านบอกไว้ สมนึกได้จุเยื่องจุประก๋านนะ จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ยะถาวาหา ปูระปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง ปะเตตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา โว เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ